สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้าน ตั้งอยู่โซนร้านศาลากาแฟนะคะ ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเอกสารสิทธิ์ราชพัสดุนะคะ การครอบครองจะเป็นการโอนสิทธิผู้เช่าค่ะ จะเป็นเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นะคะ ลักษณะที่ดินจะเป็นที่เนินค่ะ วิวเขา ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ทำเลที่ตั้งใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุ้มเสือ โรงแรมโฟร์ซีซั่น วัดป่าดาราภิรมย์ ใกล้กับเส้นทางขึ้นแหล่งท่องเที่ยวโป่งแยง ม่อนแจ่ม สะเมิงค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบยกพื้น มีใต้ถุนนะคะ บรรยากาศดีน้ำดีดินดีนะคะ ร่มรื่นค่ะ เหมาะทำเหมาะสำหรับทำบ้านพักต่างอากาศทำที่อยู่อาศัยนะคะ ในตัวบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยเกือบ ห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ ในตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องโถงกว้างค่ะ เจ้าของบ้านดูแลบ้านดีมากๆเลยนะคะ หลังนี้เราขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย อีกทั้งโซนนี้นอกจากเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ยังสามารถปล่อยเป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านพักให้เช่าได้ค่ะ โซนนี้ย่านฝรั่งชาวต่างชาติอยู่เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าทำธุรกิจหรือปล่อยเช่าก็จะได้เรทราคาดีมากค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนโซนนี้ก็จะนอนดูวิวเขาชัดเจนเลยค่ะ โซนด้านหลังนี้จะมีระเบียงนั่งเล่นยาวเป็นทางยาวเลยค่ะ เห็นวิวหลังบ้านเห็นวิวเขาชัดเจนนะคะ ที่ตั้งตรงนี้นะคะ ตอนเย็นนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ อากาศจะเย็นธรรมชาติเย็นสบายมาก ลักษณะที่ดินก็จะเป็นเหมือนอยู่บนที่เนินเล็กน้อยนะคะ บ้านเป็นสไตล์ยกพื้นค่ะ มีใต้ถุนบ้าน ด้านล่างใต้ถุนเราเป็นทำเป็นห้องครัวนะคะ สามารถจอดรถได้ เป็นมุมอเนกประสงค์หลายมุมค่ะ ห้องนี้ทำเป็นห้องเก็บของนะคะ ด้านหลังยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะค่ะ สามารถลงสิ่งปลูกสร้างหรือทำสวนเพิ่มได้ ที่ตั้งตรงนี้นะคะ การเดินทางห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริม สองจุดแปด กิโล ห่างจากแยกปตท.สะเมิงแม่ริม ห้า กิโลค่ะ ห่างสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบ กิโลนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย หลังนี้แนะนำนะคะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านโซนแม่แรมนะคะ แล้วก็สามารถเข้าใจในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ในเอ่อเรื่องราชพัสดุ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ